เมื่อวานนะคะ ช่วงบ่ายๆนี่ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง ก่อนแก้วก่อนคำนางภาเพิ่นไปใส่เบ็ดมานี่นะคะ ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดเด้อค่ะนี่นี่เด้อจ้า ท่านใดสนใจก็ทักมาเลยจ้า ปลาค่อเนาะค่ะเนาะ ปลาค่อใส่เบ็ดงามๆเลยค่ะ แล้วก็สิมีเอี่ยนพร้อมนะคะ หรือว่าปลาไหลล่ะนะคะ นางภาก็สิเลือกไว้ก่อนเนาะค่ะ หลังเลิกงานแล้วนะคะ นางภาก็สิออกไปนาก่อนนะคะ ไปเก็บผักมาใส่อ่อมเอี่ยนก่อนจ้า เส้นทางนะคะ ในการสัญจรไปไร่ไปนานี่นะคะ เพิ่นขยายออกไปแล้วนะคะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นทางคอนกรีตเนาะจ้า อู้ ตั้งแต่กี้ไปพี่น้องจ๋า ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่เว้ย ย้านสะแลดล้ม ทางมื่นพี่น้องจ๋า ย่างได้ย่างว่าซั่นไป ออกมานานะคะ เป็นนาฮ่อม ออกมากับก่อนแก้วก่อนคำพี่น้องจ๋า นี่เลยค่ะ ข้าวอีเตี้ยนะคะ ข้าวอีเตี้ยนี่เป็นข้าวเหนียวนะคะ งามๆเลยค่ะ คุณสมบัติของข้าวอีเตี้ยนี่นะคะ เพิ่นต้นสิต่ำเด้แล้วทีเนี่ยบ่ล้มเนาะค่ะ ก็เลยมีให้ได้ผลผลิตหลายเนาะค่ะ เม็ดข้าวเพิ่นเด้อค่ะ แบบบ่มีเม็ดลีบเลย เม็ดเต็มส่วนเลยค่ะ เพราะว่านาฮ่อมนี่เป็นฮ่อมเหมือนคล้ายๆว่าน้ำเพิ่นไหลมาโฮมกันแล้วทีนี้ใส่ข้าวแล้วทีเนี่ย ข้าวสิเป็นข้าวต้นใหญ่ต้นสูงเนาะค่ะ แล้วทีนี้ก็ล้มทับกัน ก็สิได้ข้าวลีบหลายเนาะค่ะ ผลผลิตที่เราได้ก็เลยได้บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เว้าง่ายๆก็เลยเปลี่ยนมาเป็นข้าวอีเตี้ยนะคะ หนาวแล้วก็สิปลูกผักไว้กินแล้วจ้า
มื้อนี้ออกมาไร่มานาเด้อค่ะ อันนี้เป็นข้าวนะคะ ข้าวอีเตี้ยนะคะ แต่ว่าสิแก่แล้วล่ะ สงสัยสิได้เกี่ยวข้าวลุยตมแล้ว แต่ว่าใช้รถเกี่ยวเนาะค่ะเนาะนี่ ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นทางน้ำเด้อค่ะนี่ ทางน้ำแล้วบัดทีนี้เพิ่นสิมีลอบดักปลาเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันจ้า เป็นทางน้ำนะคะ ทางน้ำแล้วทีเนี้ยสิมีเหมือนคล้ายๆว่าเป็นการชะลอ ชะลอน้ำนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าฝายชะลอน้ำเนาะค่ะเนาะ เหมือนคล้ายๆว่าเลี้ยงน้ำไว้ เอาน้ำเนี่ยไว้ขังข้าวก่อนนะคะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ พอน้ำไหลมาจากตรงนี้นะคะ นี่เพิ่นก็สิมีลอบดักปลานะคะ นี่นะคะ ลอบไว้ดักปลาไว้กินนะคะ ภาษาอีสานว่าปลาบืนน้ำหมอกยามมื้อเช้าเนาะค่ะ นี่เลยจ้ะ ก็จะมีลอบนะคะ ไว้ดักปลา แต่ว่าก่อนแก้วก่อนคำเพิ่นเบิ่งไปแล้วนะคะ เอาไปแล้วเว้าง่ายๆ เดี๋ยวมื้อแลงสิไปทำผัดเผ็ดปลาไหลนะคะ เพราะว่าได้แล้วเนาะค่ะนี่ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เป็นวิถีชาวไร่ชาวนาเพิ่นว่าเนาะค่ะ ทางน้ำ ข้าวจ้า เม็ดข้าวอีเตี้ยนะคะ นี่เบิ่งอย่างเต็มเลยค่ะพี่น้องจ๋า บ่มีแบบเม็ดลีบเลยเด้อค่ะ คันใช้รถเกี่ยวเกี่ยวคือสิไหลรั่วๆพู้นล่ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง สะออน ข้าวอีเตี้ยค่ะ เป็นข้าวเหนียวนะคะ